บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารี
หลวงพ่อมาสวดพระอภิธรรม
ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ
คุณพ่อวร ก้อนสินธิ์เนาะ นะครับผม
ของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ
อากาศก็หนาว
และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
และสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน
โอ้พระเยซูเจ้าผู้ทรงพระมหากรุณา ขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณคุณตาวร โอ้พระเยซูเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณา ขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณคุณตาวร
โอ้พระเยซูเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณา ขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณคุณตาวร อาเมน
เดชะพระนามของพระผู้เป็นเจ้าผู้เมตตาปราณีข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอโปรดให้วิญญาณของคุณตาวร ก้อนสินธิ์ ได้ที่เย็นและสุขสำราญ
ได้ชื่นชมยินดีได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์สว่างรุ่งเรืองเป็นนิจกาลไป อาเมน เชิญพี่น้องรับฟังพระวาจาของพระเจ้า บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสะโลนิกา ฉบับที่ 1 พี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านขาดความรู้ ความเข้าใจถึงเรื่องผู้ล่วงลับ คือผู้ที่ตายไปแล้ว เพื่อท่านจะได้ไม่โศกเศร้า เหมือนคนอื่นที่ไม่มีความหวัง เราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนมชีพ เราจึงเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำบรรดาผู้หลับอยู่มากับพระองค์ โดยทางพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกัน ตามพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบอกท่านว่า เราผู้ยังมีชีวิต และรออยู่จนถึงวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ได้เปรียบบรรดาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ตามพระบัญชา เมื่อมีเสียงหัวหน้าทูตสวรรค์และเสียงแตรของพระเจ้า บรรดาผู้ตายในพระคริสตเจ้าจะกลับคืนชีพก่อน ต่อจากนั้นเราผู้ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปในกลุ่มเมฆพร้อมกับพวกเขา ไปพบองค์พระผู้เป็นเจ้าในท้องฟ้า เราจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป จงใช้ถ้อยคำเช่นนี้ปลอบใจกันเถิด พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอพระองค์ได้ทรงเมตตา
แก่เหล่าวิญญาณที่สิ้นชีพจากไป โปรดอภัยความผิดล้นเหลือ จุนเจือให้ความคุ้มครอง ขอพระองค์ได้ทรงปราณี แก่เหล่าข้านี้ชั่วช้าเหลือประมาณ
เดินหนทาง
เดินผิดทางสวรรค์ สมควรโทษทัณฑ์
แต่ขอ
พระองค์เมตตา
ข้าขอพระองค์ยกโทษ โปรดลบความผิดของข้า อีกวิญญาณที่ยังทุกข์ทน
ใน
ไฟชำระ ขอจงหลุดพ้น ขอพื้นบุญคริสตราชา ผู้เสด็จมา ทุกข์ทนไถ่เราพ้นมาร โปรดบันดาลปวงข้าวิญญาณทั้งหลาย พ้นภัยทรมาน ได้พบพระองค์ทรงธรรม บทแสดงความเชื่อ
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความจริงทุกข้อ
ที่พระองค์ทรงเปิดเผย และที่พระศาสนจักรสั่งสอน โปรดทรงเพิ่มพูนความเชื่อของข้าพเจ้าด้วยเถิด อาเมน บทแสดงความหวัง
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าหวัง
อย่างแน่ว่า เดชะพระบารมีของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์จะประทานพระหฤทัยสถานแก่ข้าพเจ้าในโลกนี้ และสันติสุขนิรันดรในโลกหน้า ทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงรักษาพระสัญญาที่ทรงให้ไว้เสมอ อาเมน บทแสดงความรัก
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารักพระองค์สุดดวงใจยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวง
เพราะพระองค์ทรงเป็นความดีงามหาที่สุดมิได้ และทรงสมควรได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งมวล และเพราะรักพระองค์ ข้าพเจ้าจึงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง และพร้อมจะให้อภัยผู้อื่นเสมอ โปรดทรงเพิ่มพูนความรักของข้าพเจ้าด้วยเถิด
อาเมน
บทแสดงความทุกข์
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้เสียใจที่ได้ทำบาป เพราะบาปได้รับการลงโทษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บาปทำเคืองพระทัยพระองค์ ผู้ทรงความดี และทรงสมควรได้รับความรักจากมนุษย์ทั้งมวล เดชะพระหฤทัยสถานเชื่อ ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำบาปอีกเลย จะหลีกหนีโอกาสบาป และจะพยายามใช้โทษบาป โปรดทรงพระกรุณาอภัยบาปแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อาเมน
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณามอบข้าพเจ้าไว้ในความอารักขาของท่าน โปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษา คุ้มครองและนำพาชีวิตข้าพเจ้าในคืนนี้ด้วยเถิด อาเมน
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่ โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด
พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร เยซู มารี โยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจ สติปัญญา และชีวิตแด่ท่าน เยซู มารี โยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซู มารี โยเซฟ
โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่น
ในศีลในพรของท่านด้วยเทอญ
พระมารดานิจานุเคราะห์
ช่วยวิงวอนเทอญ
นักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเทอญ
ปุญญราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเทอญ
พระวิสุทธิวงศ์อันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยิ่ง
ช่วยวิงวอนเทอญ
พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านเทอญ กับโอกาสนี้ก็สวัสดีคุณพ่อ วิริยะ ซิสเตอร์ทั้งสอง ผู้ใหญ่กิติและผู้ใหญ่บ้าน อบต. นะครับ ประสาน แล้วก็พี่น้องทุกๆ คนนะครับ